สวัสดีครับ ผมนายศุภกฤต เพชรวิเชียรม ห้าทับสิบห้า เลขที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องลูกสาวเจ้าของบ้านจากหนังสือนอกเวลาเรื่องเสาหินแห่งกาลเวลาครับ โดยโครงเรื่องนะครับพูดถึงกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะปล้นบ้านของเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม โดยแกล้งเป็นชาวนาที่ไม่มีที่พักอาศัยครับ ซึ่งเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมด้วยความที่ว่าเป็นคนใจดีมีเมตตานะครับ ก็ได้ให้เขาไปพักในบ้านของตนครับ เพราะว่าสงสาร ซึ่งในบ้านก็จะมีลูกสาวของเจ้าของบ้านอยู่ครับ ที่ทำหน้าที่ต้อนรับแล้วก็ดูแลต่างๆครับ ซึ่งลูกสาวเนี่ยก็ได้ไปได้ยินที่กลุ่มโจรกลุ่มนี้คุยกันครับ จึงได้รู้ครับว่าให้ว่าจริงๆ พวกเขาไม่ใช่ชาวนาครับ แต่คือโจรที่ต้องการมาปล้นบ้าน แต่ก็ได้ยินต่ออีกครับว่าพวกกลุ่มโจรกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ปล้นบ้าน เพราะว่าพวกเขาเป็นบ้านของคนดีนะครับ เป็นคนดีต้อนรับดูแลพวกเขาอย่างดี ถึงแม้จะไม่รู้จักกันมาก่อนครับ แล้วก็จะหนีออกไปอย่างเงียบๆ เมื่อกลุ่มโจรหนีออกไปอย่างเงียบๆแล้ว ลูกสาวก็ตั้งใจจะโทรแจ้งกับรองผู้กำกับที่เป็นแฟนหนุ่มของตัวเองครับ แต่ว่าก็สุดท้ายก็ไม่บอกนะครับ แก่นเรื่องนะครับ คือการที่เราทำความดีครับให้สังคมให้คนคนหนึ่งครับคนคนนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามความดีที่เราได้ให้ไปครับ โดยตัวละครนะครับก็จะประกอบไปด้วยลูกสาวเจ้าของบ้านนะครับ เป็นคนใจดีมีเหตุผลแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของผู้ใหญ่ครับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นพ่อนะครับของลูกสาวก็เป็นคนใจดีมีเมตตาครับ ชอบช่วยเหลือสงสารผู้อื่นครับ โดยไม่หวังผลตอบแทนครับ โจรหรือว่ากลุ่มชาวนาที่ปลอมตัวมานี้นะครับ ก็จริงๆก็เป็นคนไม่ดีครับ แต่ว่าก็ยังสามารถคิดแยกแยะออกได้ครับว่าคนไหนเป็นคนดีคนไม่ดีครับ จะเลือกปฏิบัติยังไงให้เหมาะสมครับ แล้วก็รองผู้กำกับครับ เป็นคนรักของลูกสาวเจ้าของบ้านครับ โดยการใช้ภาษาในเรื่องนี้นะครับ มีการใช้บรรยายโวหารครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เห็นภาพตามได้ง่ายครับ การใช้บทสนทนาของตัวละครในหนังสือเลยครับ อันเนี้ยทำให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในบทสนทนาจริงๆครับ เมื่อได้อ่านบทสนทนานี้ครับ เช่นตอนที่โจรคุยกันครับ หรือว่าตอนที่ลูกสาวเจ้าของบ้านโทรคุยกับรองผู้กำกับก็ได้ครับ ฉากและบรรยากาศนะครับ เกิดขึ้นที่บ้านของเจ้าของโรงงานครับ แล้วก็มีห้องส่วนตัวของลูกสาวด้วยครับที่อยู่ภายในบ้านครับขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ